ชิฟฟ่อนกล้วยหอมย่านะคะเพื่อนๆนิ่มมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้คุณย่าจะมาชวนทำ ชิฟฟ่อนกล้วยหอมค่ะ อ่าชิฟฟ่อนก็คือชิฟฟ่อนใช่ไหมคะแต่ว่าส่วนมากเขาจะทำเค้กกล้วยหอมกันวันนี้เราอยากกินนุ่มๆฟูๆเค้กกล้วยหอมเขาก็จะเป็นเนื้อหนักๆใช่ไหมคะชิฟฟ่อนก็จะนิ่มกว่านะคะย่ามาชวนทำชิฟฟ่อนด้วยกันเนาะค่ะขั้นแรกเราก็บดกล้วยนะคะก่อนบดกล้วยเราก็ใส่มะนาวสักซีกหนึ่งนะคะเพื่อนๆป้องกันกล้วยเราดำค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ ค่ะแล้วเราก็บดกล้วยก่อนนะคะ อุ้ย เกือบไป ค่ะ
เอาแต่ไข่แดง
ใช่แยกถ้าทำชิฟฟ่อนจะต้องแยกไข่ขาวไข่แดงค่ะ เพื่อนๆเราจะต้องตีไข่กับน้ำตาลนะคะ อันนี้ย่าใช้น้ำตาลทรายแดงนะคะ อยากได้สีเขาค่ะ น้ำตาลเข้ากับไข่แล้วนะคะย่าก็จะใส่เกลือนะคะ น่ะเดี๋ยวย่าให้สัดส่วนไว้ใต้คลิปนะคะเพื่อนๆอ่ะแล้วเราก็ ร่อนแป้งคนเกลือให้เข้ากันเลยนะคะนี่ แล้วก็ อ่าผงฟูค่ะผงฟูใส่ลงไปเลยนะคะใส่ลงไปกับแป้งนะคะแล้วก็
อันนี้แป้งอะไร
แป้งเค้กค่ะร่อนลงไปเลยค่ะ แล้วก็ค่อยๆคนนะคะ ใส่สลับกันนะคะแล้วก็น้ำมันรำข้าวค่ะ ก็ร่อนแป้งที่เรา ร่อนเหลือไว้เมื่อกี้ใส่ลงไปให้หมดเลยนะคะ อ่า แล้วก็
น้ำมันรำข้าวที่เหลือ
ค่ะน้ำมันรำข้าวที่เหลือค่ะ ค่ะ นมค่ะนมจืดนะคะ นมสดจืดนะคะ ค่ะพอส่วนผสมเราเข้ากันนะคะใส่กล้วยที่เราบดไว้นะคะเพื่อนๆ อ่าค่ะ รอส่วนผสมไข่ขาวค่ะ อ่าใส่ครีมออฟทาท่านะคะเพื่อป้องกันไม่ให้ขนมเรายุบนะคะ แล้วก็ ค่อยๆใส่น้ำตาลไปเรื่อยๆนะคะ ไปหมดเลยค่ะแล้วก็ตีจนกว่าจะตั้งฟองตั้งยอดอ่อนค่ะตั้งยอดปานกลางค่ะ เดี๋ยวย่าจะตีไล่อากาศเขาอีกสักสักสามสิบวินะคะ ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆยอดกลางอ่าเขาเรียกยอดตั้งยอดกลางอ่อนๆนะคะนี่ ดูยอดนะคะเขายังอ่อนอยู่ ค่ะอันนี้ย่าจะก่อนผสมย่าจะตีไล่ตรงนี้เขาสักนิดหนึ่งให้เขาอ่า สม่ำเสมอกันนะคะ ปาดให้เขา ถึงข้างล่างนะคะเผื่อเขายังมีเศษปงเศษแป้งเขาจะได้เข้ากันให้หมดนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็ค่อยๆตักไข่ขาวส่วนผสมไข่ขาวแล้วนะคะมาคนก่อนให้เขาเข้ากันนะคะ คนไวแต่เบานะคะเพื่อนๆ ที่เราค่อยๆผสมเราจะได้ไม่ต้องแบบใส่เยอะแล้วเราต้องคนเขาแรงเขาเขาเขายุบได้ค่ะ เข้ากันดีแล้วนะคะเพื่อนๆแต่เขายังมีฟองอากาศอยู่นะคะเดี๋ยวเราก็เทแล้วก็ เคาะถาดสักครั้งหนึ่งนะคะ นี่ค่ะย่าจะเทประมาณนี้นะคะถ้าเขาฟูแล้วเขาก็จะได้ไม่ ทะลักออกมานะคะแล้วก็เกลี่ยหน้าเขาสักนิดนึงนะคะเพื่อนๆอ่าส่วนตัวชิฟฟ่อนเนี่ยอ่าบางบางบ้านเนี่ยเขาเขาจะแปะด้วยกล้วยก็ได้นะคะกล้วยหอมนะคะแต่ว่าอ่าวันนี้เนี่ยย่าเคาะสักทีหนึ่งไล่อากาศเขาอ่า ย่าโรยด้วยช็อกโกแลตชิพนะคะเพราะว่ากล้วยกล้วยหอมกับช็อกโกแลตเขาเข้ากันนะคะเพื่อนๆอ่าก็โรย โรยตามชอบเลยนะคะ ใครไม่ชอบก็โรยกล้วยหรือว่าไม่โรยก็ได้นะคะ อ่านี่ค่ะ เราเข้าอบกันเลยค่ะอ่าย่าจะอบอยู่ที่ไฟ หนึ่งร้อยหกสิบองศานะคะเป็นเวลา สามสิบถึงสามสิบห้า นาทีค่ะ ว้าวสุกพอดีเลยค่ะ อึบ อุ้ยร้อน เคาะเขานิดนึงค่ะเพื่อนๆให้เขาแบบ อ่ารู้สึกตัวนะคะเขาจะได้ไม่ยุบนะคะเสร็จแล้วเราก็จะเทเขาออกจากพิมพ์นะคะเพื่อระบายความร้อนนะคะ นี่ค่ะ อุ้ยร้อนค่ะเพื่อนๆอึ๊บ จ้าต้องเอาออกจากพิมพ์นะคะระบายความร้อนเขานะคะ เป็นไงคะเนื้อ สวยกริบ นิ่ม นี่ค่ะ อันนี้เศษนะคะเนี่ยเศษที่เราใส่ไม่หมดถาดนะคะ นี่ นี่ย่าจะให้ดูเนื้อเนื้อเขาเนียนมากเลยนะคะ เนื้อนิ่มเนียนนี่ค่ะ ขนมย่ากินไม่ติดคอนะคะ อืมอร่อยพอดีเลยค่ะ อืมนะคะขนม ชิฟฟ่อนกล้วยหอมย่านะคะเพื่อนๆนิ่มมากเลยนะคะ นิ่ม นิ่มแล้วก็อร่อยหวานพอดีนะคะหวานนิดเดียวค่ะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบหวานมากกว่านี้ก็เติมน้ำตาลได้แต่ว่าคนเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยทานหวานกันแล้วนะคะ ลองทำทานกันดูนะคะทำง่ายนะคะชิฟฟ่อนกล้วยหอมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจย่าด้วยนะคะขอบคุณนะคะที่ดูคลิปย่าจนจบเลยค่ะขอบคุณค่ะ